พี่คิวมือถือมือสองในร้านตอนเนี้ยที่พี่คิดว่าครบเครื่องคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยเนี่ยพี่ยกให้เป็นรุ่นไหน
พูดไม่ชัดนะยีนแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะพาไปดูมึงถามถูกคนแล้วนี่HoukandBank เต็มไปหมดตามมา เห็นอะไรไม่ยีน โคตรเยอะนะครับ นี่เปิดให้ดูเลยใกล้ๆสำหรับมือถือที่คุ้มค่าที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือ S24 Ultra นี่เครื่องนี้แหละ ขอบไทเทเนียม หน้าจอใหญ่ 120 เฮิรตซ์แถมยังเป็นซัมซุงทุกคนคิดว่า มันยังใช้ได้อีกกี่ปี เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พอสอนี้นะยีนยกให้เขาเลยนี่ S24 Ultra ไม่เกิน 25,000เนี่ย จริงๆ 23,900 ด้วยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าสั่งซื้อยังไง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยดูก่อนว่ามันมีอะไรดีนะครับ ปากกา ยังถ่ายรูปได้มีบลูทูธ S25 Ultra ถ่ายรูปไม่ได้นะครับ แล้วก็ขอบเครื่องเนี่ยเป็นไทเทเนียมเหมือนกันเกรดเดียวกัน หน้าจอก็ใกล้เคียงกันS25 Ultra อาจจะใหญ่กว่าประมาณ 0.1 นิ้วแค่นั้นนะครับ ไม่ส่งผลอะไร แล้วก็ การันตีอัปเดต 7 ปีตรงนี้คือสำคัญมาก ๆ นะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้เครื่องยาวๆ ในราคา 23,900 บาทนะครับ ไม่มีตัวไหนเกินนี้แล้วในพศนี้นะครับทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าสั่งซื้อยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการสั่งซื้อจาก HoukandBank เนี่ยก็มีอยู่ 2 ทางนะครับ หลักๆ ก็คือทางแรกเนี่ยผ่านแอดมินผ่านตรงไหนล่ะก็นี่บ้านเขียวนะครับ ที่ตรงนี้เลย add ไปแล้วก็คุยกับแอดมินว่าอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้ เดี๋ยวเขาหามาให้ดูนะครับ แล้วก็ทางที่ 2 อันนี้ง่ายสุดนะครับ ซื้อด้วยตัวเองนี่เห็นตรงนี้ไหม ใช่เข้าไปตรงนี้แหละ แล้วก็ทุกคนก็กดตรงนี้ครับ ปึ้ง เลือกสินค้ามือ 2 และเลือกไปที่ Android เลื่อนลงมาครับ ทุกคนจะเห็นนี่น้องๆเนี่ยโดนขายไปบ้างแล้วนะ S24 Ultra เนี่ย 512 เนี่ย 23,900 บาทนะครับ ยุคนี้ผมอยากให้ซื้อความจุ 512 ขึ้นไปซื้อทีเดียวให้จบนะครับสำหรับสินค้ามือ 2 S24 Ultra ที่ร้าน HoukandBank เนี่ยสวยทุกตัวนะครับทุกคน ฝากเข้าไปจัดหน่อยนะ ตรงนี้นะฮะ คุ้มที่สุดในพศนี้และไม่มีใครเกินนี้ใช้ยาวๆอีก 5-6 ปี แล้วค่อยเปลี่ยนก็ยังคุ้มนะครับ ชอบไหมชอบกดหัวใจกดติดตามไป